ไอ้ลูกชายโอ้ยหลานจะมาแล้วครับ
ที่ดิน
มึงโลภมากเลยนะได้ครับ
แอร์เมสป๊าป๊า
เกือบได้ครับ ฮัลโหลไอ้ลูกชายฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ลิปมัน
ลิปมัน
เสริมสิริมงคล
เสริมสิริมงคล
อารีเทีย
อารีเทีย
ปีนี้ ทาอารีเทียปั๊บ
ครับ
อยากได้อะไรพูดมาครับ
เงิน
ได้ครับ
ผู้ชาย
ได้ครับ
รถ
มึงมีแล้วนี่
เอาอีกไงป๊าป๊า
ครับผมได้ครับ
เอาบ้าน
ได้ครับ
ลูก เอาลูกด้วยป๊าป๊า
แล้วใครเป็นเมียมึงอะ
มีอะไรป๊าป๊าแบบโอ้ป๊าป๊าจะเป็นคุณปู่แล้วเนี่ยรู้ยัง
โอ้ไอ้ลูกชายโอ้ยหลานจะมาแล้วครับ
ที่ดิน
มึงโลภมากเลยนะได้ครับ
แอร์เมสป๊าป๊า
เกือบได้ครับ เดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนจะไปคุยกับไอ้มิกก่อน
ไปเที่ยวต่างประเทศ
กับใคร
กับพวกเราลูกชายลูกสาวป๊าป๊าหมดเลย
ได้ครับ
เฮ้ย ถ้าเป็นเล่นนะคะมีแบรนด์ไหนจะมาพาพวกเราไปเที่ยวเนี่ย
อารีเทียครับ
เฮ้ย
พาไปญี่ปุ่นครับ
โอ้โห
โอ้โห เจ้าของเขาอยู่ญี่ปุ่นครับโอ้โห
จริงเหรอป๊าป๊า
อาทาบนต่อไปครับให้ไปนอนอยู่ที่บอกว่ารางรถไฟครับ
สายมรณะเลยเหรอป๊าป๊าอยากได้กันดั้ม ตัวที่ยืนอยู่หน้าสถานีมันเลย
กันดั้ม
ใช่กันดั้มที่เป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่อะป๊าป๊า
ฟังนะ เองก็กันดั้มแล้วนะ
อยากได้เดินแบบงานครั้งหนึ่งเหมือนยีมิเพราะว่าทุกวันนี้มีแต่คนบอกว่า หนูโห ทำไมถึงไม่มีบุญวาสนาไม่มีบารมีได้ไปเดินแบบ
อยากเดินแบบ ได้ครับ
เออหนูอยากได้มงมิสแฟบบูลัส
เดี๋ยวไปซื้อให้เลยครับ อารีเทียจัดให้ยังไงก็แบบว่าพูดแล้วเป็นสิริมงคลกับชีวิตทาแล้วเฮงพูดอะไรคนรักคนหลงพูดอะไรคนเชื่อพูดอะไรคน
เออ
โอ้ยพูดอะไรคนก็ดีบริบททุกอย่างคนรอบข้างดีหมดครับ อารีเทีย
อุ้ยสนุกมากแน่เลยอ่ะยอดขายกระฉูดแน่เลยอ่ะให้ไปนั่งวนลิฟต์กันอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นอ่ะเนาะป๊าป๊าวนทวนเข็มนาฬิกาปะ ใช่
วนตามตามนาฬิกาวนยังไง
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างนี้สิป๊าป๊า
แล้วของป๊าป๊าเนอะอันนี้คืออะไร
ทวนเข็มสิป๊าป๊า
อันนี้ยังไงป๊าป๊า เวลาเหลือน้อย กตะก้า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  มึงหัวเราะอะไรกันมึงไม่ช่วยป๊าป๊าขายของเลยอะหนึ่งสองสาม
ไม่
อาริเทีย
อาริเทีย ปากหนูเบิร์นไปหมดแล้วมั้งเนี่ยป๊าป๊า
เบื้องหลังนะครับ ดูปากลูกผม อันนี้คือปากเป็นอย่างนี้ แต่ความเป็นจริงปากเป็นยังไงครับ ปากลง ดูปากล้น
ปากล้น
ไหนดูดิ นี่ครับ กระแสปากล้นมาแล้วครับ ล้นไหม
มันปากมันเวอร์เกินป๊าป๊าเนี่ย หนูตัดท้ายมันเบิร์นมานิดเดียวอันนี้ปากมันลมันเบิร์นแล้ว
อ้าวก็ไม่ได้หรอ มีหลานโอ้มีหลานโอ้จะเป็นอากงแล้วอ่ะ